ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนจริงๆด้วยไปเดี๋ยวกล้องเปียก เอาเป็นว่า นี่มีชะอมด้วยค่ะต้นนี้นอกจากทุเรียนจะมีชะอมอยู่หน้าบ้านอ่ะเรารีบวิ่งทุกคนกำลังจะถึงโรงแรม นี่ฮะเจริญอพาร์ตเมนต์คือเป็นทั้งโรงแรมแล้วก็เป็นในส่วนของอพาร์ตเมนต์มีทั้งรายเดือนแล้วก็รายวันนั่นเองทุกคนอย่าแปลกใจนะว่าตกลงลงมาชื่อแบบยาวจังเลยทุกคน อ้ายฝนตกวันนี้ซอยวิเศษกุล7แต่เป็นถนนรัษฎาด้วยนะทุกคนบางทีแสดงว่าทะลุไปเลี้ยวซ้ายอยากจะไปเจอถนนวิเศษกุลแต่ด้านหน้าทีนี้ที่เราเห็นหน้าโลตัสหน้าบิ๊กซีก็จะเป็นถนนรัษฎาแต่ถ้าเราตรงไปเรื่อยๆนี่ก็จะเป็นแมคโครแล้วก็โลตัสด้วยทุกคนอ่ะเดินทุกคนจ๋า เดิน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 เพื่อจะไปเช็คอิน ที่โรงแรมเจริญอพาร์ตเมนต์นะครับ นี่ฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราเดินเลยไปจากโรงแรมก็จะไปเจอถนน ไปเจอสนามกีฬาของจังหวัดตรังนะครับทุกคนครับ ซึ่งถ้าเกิดเดินไปอีกก็เป็นตลาดชินตาตลาดเซ็นเตอร์พอยต์แล้วก็ศาลากลางศาลากลางเสร็จก็จะลงรถไฟหอนาฬิกาบ้านคุณชวนก็อยู่ตรงนั้นละไม่ไกลละนี่ฮะเจริญอพาร์ตเมนต์เอามือถือปิดไปด้วยทุกคนอย่าเพิ่งปวดหัวนะฮะ เพราะว่าฝนนะฮะทุกคนจ๋าเดี๋ยวมือถือจะพัง ตรง เดี๋ยวต้องวิ่งตัดไปแล้วฮะไม่นั้นไม่ได้เช็คอินสักที ไปเช็คอินกันทุกคนจ้ะ นี่ นะครับ เจริญอพาร์ตเมนต์ทุกคนนี่ฮะ เลิศมากทำเลทองมากๆทุกคน ตรงไปนู่นก็จะเป็นสนามกีฬา นะฮะ ไปทุกคนไม่ไหวแล้วฮะ ยิ่งรอฝนยิ่งตกหนักค่ะต้องรีบเช็คอินนะฮะทุกคนจ๋า ลุ้นกัน โอเค นี่จ้ากลางสายฝนเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคนด้านหน้าสบายสบายมีร้านค้าด้วยค่ะทุกคน ออกจากโรงแรมก็จะมาเจอตรงนี้พอดีเลยของกินนะฮะ นี่ฮะทุกคนขึ้นลิฟต์เลยค่ะ นะฮะ จ้ะ นี่จ้า33ไหนฮะ331อ่ะทุกคนมา331นี่ห้องนี้เลยทุกคนจ้ะ ว้าวห้องสวยเลิศทุกคนนี้กว้างใหญ่ไพศาลทุกคนจ้ะ แต่เรามาอย่าลืมนะฮะเรามาบรรยากาศแบบฝนๆนะฮะโรแมนติกในสายฝนทุกคนนี่ฮะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ว้ายห้องสวยทีวีจอยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกทุกคนโอ้ยดูสิ โอ้เตียงนอนน่ารักมากดูสิเลิศมาก